เคลือบเซรามิกหรือติดฟิล์มกันรอยแบบไหนดีกว่ากัน วันนี้ฟ้ามาทำให้ดูเลยจริง ๆ ดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นชิ้นงานตัวอย่างที่เราจะแทนสีรถจริง เพราะนี้คือสีรถจริงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันบนนี้ เซรามิกที่เราจะเอามาทดสอบกันนะคะ ก็จะเป็นน้ำยาของ Armor นะคะ เซรามิก Graphene High Gloss นะคะ เป็นโปรแกรมรอง top ของทางร้านค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำยาให้น้องลอง น้ำยาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเซรามิก Graphene High Gloss ที่มีค่าความแข็ง สิบ เอช นะคะ แล้วก็มีค่าความเงาวาว เดี๋ยวเราจะเคลือบด้วยกันสอง layer นะคะ เดี๋ยวให้ช่างลงอีกหนึ่ง layer แล้วมาดูกันค่ะว่ามีความฉ่ำวาวแค่ไหน ตัวนี้เซรามิกตัวนี้ให้ความเงาวาว แต่ไม่กันรอยนะคะ อันนี้จะเป็น layer ที่สองที่น้องกำลังทานะคะ เวลาเราทาเนี่ยเราจะขึ้นลงซ้ายขวา อันนี้เรียกหนึ่ง layer นะคะ ส่วนที่สองที่เราจะทำการทดสอบก็คือฟิล์มกันรอย ฟิล์มที่ฟ้าจะเอามา test นะคะ เป็นฟิล์มของ Armor นะคะ รุ่น Luxury Series เลยนะคะ เป็นโปรแกรมรอง top นะคะ ฟิล์มใสกันรอยนะคะ ด้วยความว่าฟิล์มเนี่ยมีความหนา จริงๆแล้วฟิล์มมีชั้นของฟิล์มนะ มีชั้นฟิล์ม ชั้น top coat แล้วก็มีชั้นกาวที่อยู่ด้านล่างนะคะ เบื้องต้นก่อนที่จะติดตั้งเนี่ยมันยังไม่ใสไหมมันจะดูฝ้าๆหน่อยเพราะความหนาพอติดลงไปชิ้นงานปุ๊บมันก็จะใสขึ้นนะคะ ฟ้าก็กำลังให้น้องช่างเนาะใช้ไดร์ร้อนเปิดแบบอุ่นๆนะคะ เพื่อกระตุ้นให้น้ำมันแห้งเร็วนะคะ ให้ฟิล์มเซ็ตตัว ตอนวันนี้ที่ฟ้าทำเนี่ยคลิปจะมีการตัดต่อกันหน่อยนะคะ เพราะไม่งั้นคลิปจะยาวมากๆ แต่เราไม่ได้เปลี่ยนชิ้นงานไม่ได้เปลี่ยนฟิล์มเลย เราอยากให้เห็นจริงๆว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดไมครอนกันก่อนนะคะ ว่าความหนาเขาเนี่ยหลังจากเคลือบเซรามิกติดฟิล์มแตกต่างกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาวัดกันนอกชิ้นงานเราจะวัดกันสองรอบนะ เพราะว่าค่ามันค่อนข้างแกว่งนะคะ ในการวัดเครื่อง อ่ะอันนี้นะคะคือนอกชิ้นงานนะคะ ความหนาของสีจริงนะคะ โดยไม่มีการเคลือบเซรามิกใดๆอ่ะเราวัดกันให้อีกรอบนึง ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่าแกว่งก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าแถวๆนี้แหละค่ะอ่ะอยู่ประมาณนี้นะคะ มาวัดกันที่เราเคลือบเซรามิกแล้วเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ค่ามันค่อนข้างแกว่งนะ จริงๆมันจะเพิ่มมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ไมครอนแถวๆนี้อ่ะนี่ชัดเจนนะคะ ว่า ก่อนเคลือบเนี่ยอยู่ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า หลังเคลือบเซรามิกแล้วก็จะอยู่ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด ซึ่งมันก็เพิ่มมาประมาณ สองถึงสาม ไมครอนไม่เกินนั้นนะคะ ในส่วนของฟิล์มกันรอย เราใช้ฟิล์มที่มีความหนา สองร้อย ไมครอนนะคะ สองร้อยสิบ ไมครอน Luxury นะคะ ก็จะเห็นค่าความ ต่างกันไปเลยนะคะ วัดให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็จะอยู่ประมาณนี้ซึ่งก็คือเพิ่มขึ้นมา สองร้อยสิบ ไมครอนจริงๆ เราจะมาทดสอบกันที่น้ำนะคะ ว่าน้ำจะเป็นเม็ดหรือเปล่า ในส่วนของเซรามิกและฟิล์มกันรอยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องลองเลยค่ะ ฉีดไปเลย ฉีดไปเลย อันนี้เป็นเซรามิกนะคะ น้ำก็ค่อนข้างเป็นเม็ดนะคะ แต่ว่า อ่ะ นี่คือชิ้นงานจริง น้ำเป็นเม็ด แล้วก็เนี่ยน้ำมันก็ไหล ด้วยความว่าฟ้าตั้งองศาของฝากระโปรงค่อนข้างจะ แทบจะลาดนะคะ มันก็เลยไหลช้าหน่อย มาดูในส่วนฟิล์มกันรอยค่ะ ฟิล์มกันรอยเนี่ย top coat เขาดีกว่า น้ำก็จะเป็นเม็ดค่อนข้างกลมเลย ไม่ต่างกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะกลมมากเลย แล้วก็ มันก็ไหลไม่ค่อยเกาะนะอ่ะให้ดูเยอะๆอ่ะมันจะเห็นชัดเลยค่ะว่าน้ำเนี่ยไม่เกาะเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของการกันรอยนะคะ ฟ้าก็จะใช้แปรงลวดนะคะ ในการทดสอบนะคะ อันนี้เบิกอันใหม่มาเลย ก็คือเป็นแปรงลวดเลยนะคะ ทดสอบกันก่อนที่เซรามิกนะคะ ว่ากันรอยหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้า ใช้ให้ช่างนะคะ ลองไดร้อนดูบนเซรามิกนะคะ เป็นรอย เซรามิกนะคะ ก็ยังมีรอยอยู่ เดี๋ยวเราไปลองดูกันอ่ะฟ้าเช็ดให้ ก็ยังมีรอยอยู่นะคะ เราไปดูบนฟิล์มกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ฟิล์มตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาคือมี instant healing เขาจะ healing ตั้งแต่เราเริ่มถูฟ้าเลยต้องลงแรงเยอะหน่อยนะคะ เพื่อให้มันเกิดรอยนะคะอ่ะตอนนี้ก็เริ่มเกิดรอยแล้ว ก็จะเห็นว่าฟ้าลงแรงถูจริงจัง เพื่อให้มันเกิดรอยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ไดร้อนเหมือนกัน จริงๆแล้ว ฟิล์มโปรแกรมนี้นะคะ เขาสามารถที่จะ healing ตัวเองได้ตั้งแต่เกิดรอยเลย แต่ช้าวันนี้ที่เราทดสอบกัน เราก็เลยใช้วิธีกระตุ้นด้วยความร้อนนะคะ เพราะว่า instant healing มัน heat healing ได้อยู่แล้ว ก็ใช้ความร้อนกระตุ้นเพื่อให้มันเกิดรอยได้ เดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกรอบนึงนะคะ ว่าเป็นยังไง เพราะเมื่อกี้ฟิล์มมัน healing เร็วไป มันหายไปละ เพราะว่าเซรามิกเนี่ยมันยังไม่หายอ่ะชัดเจนแล้วเราไม่ได้ตัดต่อ ตรงเนี้ยมันยังเป็นรอยอยู่ ตรงเนี้ยมันหายไปละ เรามาลองกันใหม่ค่ะ ฟ้าถูให้นะ ด้วยความว่ามัน instant healing มันก็หายด้วยการตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ คราวเนี้ยฟ้าก็ออกแรงเยอะขึ้นหน่อย แล้วก็ถูให้นานขึ้นเพื่อให้น้องเนี่ยเดี๋ยวใช้ความร้อนในช่วยในการที่ให้ฟิล์มมัน ลบรอยได้ กล้องเห็นไหม มันมันเริ่มหายอะตั้งแต่เริ่มถูละอ่ะเดี๋ยวเราจะถูเยอะๆขึ้น อ่ะเดี๋ยวเราใช้ความร้อนช่วยนะคะ healing รอย ก่อนที่จะเกิดใช้ความร้อนขึ้นเนี่ย ฟ้าจะบอกว่ามันก็เริ่ม healing รอยแล้ว เพราะว่าฟิล์มที่ฟ้าใช้เนี่ยเป็น Luxury Series ที่ฟื้นฟูริ้วรอยตั้งแต่เริ่มเกิดรอยนะคะ แต่ว่าใช้ความร้อนเพื่อให้มันหายได้เร็วขึ้นนะคะอ่ะช่างลงเลย มาดูกันค่ะว่ามันหายจริงหรือเปล่า เพราะแก้วเนี่ยมันไม่หายไปแล้วล่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่นึกภาพไม่ออกนะคะ ก็ลองดูคลิปนี้นะคะ ว่าเคลือบเซรามิกเป็นยังไง ติดฟิล์มกันรอยเป็นยังไง ข้อดีข้อเสียเขาแตกต่างกันไปค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สอบถามฟ้ากันเข้ามาได้เลยค่ะ ช่องทาง inbox page Zane ไลน์ แอด Zane หรือโทรหาฟ้าเลยก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก ห้า หก สี่ หก ฟ้า Zane ค่ะ